มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ Good morning วันนี้นะคะ เราสามคนมากันเช้ามากที่สุดเลย
ใช่ วันนี้วันเสาร์นะคะ ไม่ใช่วันอาทิตย์นะคะ <laughs> เห็นเราใส่สีแดงกันไม่ต้องตกใจนะคะโอเคนะคะ
ค่ะใช่ตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปจุดไฮไลท์ของคีรีวงศ์
ได้
จุดที่บรรยากาศนะ สูดโอโซนที่ดีที่สุดที่เขาบอกกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้คีรีวงศ์สั่นสะเทือนมากเพราะว่าแต่งชุดอะไรกันมาเนี่ยในเมื่อกี้ไปสะพานมาคนมองเพียบเลย
ชุดออกกำลังกายไง
ชุด cardio ค่ะ
ไหน
cardio
cardio แต่เราไม่ใช่ cardio แบบนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะ
แดดแม่งตามมาอีกแล้ว
cardio แบบปั่นจักรยานกันนะคะ
เราเป็นคนร้อนแรงไปตรงไหนแดดก็ส่อง
ใช
แดดส่อง่
เรา
เมื่อกี้ขับรถตามแล้วคนมองกันทั้งคีรีวงศ์บอก
อ่ะ ค่ะ
ใส่ชุดนี้มาปั่นจักรยานเหรอ
อ้าวก็ชุดออกกำลังกาย
ตรงไหนอ่ะพี่ตรงไหนอ่ะ
หันหลังพี่เก๋หันหลัง
เราเฉยๆมากเลยนะเรารู้สึกแบบ
เนี่ยเมื่อกี้โอ้โหคุณตามองกันเต็มเลยอะบอกอะไรกันเนี่ย
นี่ฉันหวังว่าหนุ่มๆจะมองเธอบอกคุณตาเลยเหรอ
ไม่เขามองเพราะเรามันสีแดงด้วยแหละไม่
มันสีแดงไงมันเด่น
มันแค่ สีแดงเองแค่ประมาณนั้นเนาะ
ไม่แต่เราอะตั้งใจว่าชุดออกกำลังกายเราไม่คิดอะไรเลยนะนี่เราไม่ได้คิดว่ามันโป๊เปออะไรนะเราคิดว่าเฮ้ยมัน
เหมือนเราชินแล้ว
มันชีนะมันเหมือนเราใส่ประจำ
แต่ถามว่าคนคีรีวงศ์เขาชินไหมไม่
ไม่
<laughs> อ้าวเหรอ
ไปแล้วครับเนี่ยฮะจินตนาการดูครับเนี่ยคุณตาที่คีรีวงศ์เขาจะทำยังไงเนี่ยมีคนแต่งตัวอย่างนี้ขี่จักรยาน
มา
เอา
จีน่าตามไปเลยจีน่า
ไปต่อครับ
มีลูกสาวตามมาด้วยนะคะ
ไปครับเนี่ยดูดิใส่ชุดเนี้ยขี่จักรยานอ่ะเขาจะทำยังไงอะเนี่ย เอามาเดี๋ยวเราตามรอยกันไปนะครับ
สะพานขาวเสื้อขาวกางเกงแดงเข้าธีมสุดๆไปเลยจ้ะ
กางเกงแดงโอ้โหช่างเข้ากัน
จ้าโอเคนะคะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะนี่บรรยากาศด้านหลังเมื่อกี้
ไฮไลท์
ไฮไลท์ที่บอกนะคะก็คือน้ำตกและขุนเขาคือน้ำใสมากลองดูข้างล่างดูนะแบบน้ำมันใส จ๋องเลยอ่ะ
อ้อมกอดคุณเขาใช่
ใช่จุดเช็คอินดีๆเลยนะคะ
กระโดดไหมกระโดดไหม
เอาจะดีเหรอ
บอกเมียเหรอบอกเมียใช่ไหม
ไม่ใช่สะพานรักสารสินค่ะอันนี้สะพานคีรีวงศ์นะยี่ผัว
แบบนั้นนะคะก็วันนี้นะคะก็อยากจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนเลยสาวๆทุกๆคนให้มาดูแลตัวเองนะคะแล้วก็จะได้ฟิตหุ่นแต่งตัวสวยๆนะแล้วก็มาโชว์หุ่นกันนะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็มาอวดหุ่นกันได้
ถ้าเราดูแลสุขภาพแข็งแรงเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะ
ใช่
ใช่
เน้นสุขภาพก่อนแล้วรูปร่างดีๆก็จะตามมาเองนะ
ค่ะ
47อย่างเรายังปั่นกันไหวนะ
ถูกต้อง ก็ถ้าเกิดสมมุติใครที่สนใจนะคะสนใจโปรแกรมสุขภาพฟิตหุ่นนะคะลดน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อก็สามารถทักมาได้เลยนะคะว่าสนใจฟิตหุ่นนะคะเราก็จะดูแลทุกคนให้ไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ
ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะหุ่นดีแบบนี้ไม่ว่าคุณจะแบบ50
ค่ะ
60บอกได้เลยเราดูแลไม่ใช่เราดูแล
อายุไม่เกี่ยวใช่
member มาแล้ว60
จ้ะ
70เนี่ยเขาใส่บิกินี่ได้คุณก็ทำได้เหมือนกันนะคะโอ่เค
ใช